อ่าไปเลยไปเลยเออเดินเลยไปเอาหนมเลย เออแล้วแล้วแล้วไปหาหลวงพ่อโต๊ะสุดท้ายด้วยนะ อ่าครับ ครับเชิญเลยเชิญเลยเปิดถุงรอเลยนะเออเปิดถุงรอเลยครับ อ่าอย่าลืมนะครับว่า อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้านะครับเราจะเริ่มสี่โมงเย็นนะครับ ให้แดดอ่าร่มหน่อยนึงครับ อ่า ครับ ครับเชิญเลยครับเชิญเลย อย่าลืมนะครับท่านที่มี นำเด็กมาก็แดดกำลังจ้าเลยเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ ครับก็ เรียบร้อยนะครับหลวงพ่อบอกว่าให้สวดมนต์หน่อยนึง ครับ
อ่ะยืนเป็นระเบียบด้วยค่ะ ยืนเป็นระเบียบด้วยค่ะ
สวดมนต์หน่อยนึงนะครับหันหน้าหันหน้าไปยังพระโบสถ์แล้วนะครับ ฮัลโหล ช่วยบอกต่อนะครับว่า เรา สวดมนต์